สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศจะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดนัดนะคะ เป็นตลาดนัด โรงพยาบาล ตรงที่ลิศยืนอยู่ก็คือ บี ที เอส สะพานควายค่ะ ลิศจะพาเพื่อนๆไปตลาดนัดตรงข้างโรงพยาบาลเปาโลนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันดีกว่า ข้างหน้าเนี่ยก็คือโรงพยาบาลเปาโลสะพานควายนะคะ ไปดูกันว่าตลาดเนี้ยมีอะไรบ้าง ก็เดินทางสะดวกนะคะ รถเมล์ผ่านหลายสาย ตลาดนี้จะมีวันอังคาร พฤหัส และก็ศุกร์ค่ะ ช่วงประมาณ อ่า เจ็ดโมงเช้า หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าเนี่ยค่ะ ถึงประมาณบ่ายสอง บางเจ้าก็จะหมดแล้วก็จะกลับก่อนนะคะ ร้านน้องร้านเนี้ยเขาเขามีเนยกรอบนะ เขาจะขายเนยกรอบด้วย น้องฮัลโหล สวัสดีนะคะ ก็จะมีเนยกรอบนะ แต่ว่าวันนี้น้องเขาไม่ได้ตั้งเตา เนยกรอบร้านนี้อร่อยมาก เดี๋ยวไว้ลิศไปรีวิวให้นะคะ วันนี้เขาขายพวกขนมค่ะ โอ้ยวันนี้อากาศดีมากเลยอ่ะเพื่อนๆ น่าเดินเล่นมาก <laughs> ไม่รู้ว่าจะหนาวหรือจะฝนนะคะ แต่งตัวไม่ถูกเลยอ่ะวันเนี้ย เสื้อค่ะ เสื้อหนาว เสื้อกันหนาว ผ้ารองรีด อันนี้ชุดผู้ใหญ่นะคะ สวยค่ะ มีคนละครึ่งด้วยนี่ตัวละสองร้อยเองค่ะเพื่อนๆ งานพี่สวยอะค่ะเนี่ย
ใช้แอปรัฐบาลได้
ใช้คนละครึ่งได้นะคะ มาประจำไหมคะร้านเนี้ย
ค่ะมาประจำสามวัน
อังคารพฤหัสศุกร์นะคะ เพื่อนๆอยากได้เสื้อนะคะ ฝากอ่าฝากญาติฝากแม่ปีใหม่อะไรแวะมานะคะ ร้านนี้เสื้อสวยนะคะ
ค่ะ
เสื้อผ้า เสื้อผ้าเยอะอ่ะ ของกินจะอยู่ด้านในค่ะเพื่อนๆ ตลาดเนี้ย นี่เสื้อเสื้อฝากพ่อได้นะคะ ลายสก๊อตพวกนี้ เสื้อเชิ้ต ตลาดนี้ของไม่แพงค่ะ อ่า เครื่องสำอางนะคะ สาวๆ กระเป๋าตังค์นะคะ กระเป๋าสะพาย รองเท้า ทิชชู่ก็มี ของกุ๊กกิ๊กนะคะ ของจุกจิกกิฟต์ช็อปใช่ไหม ของแต่งบ้านนะคะ ปีใหม่คริสต์มาสนะคะ แวะมาได้ ตลาดนี้มีครบนะคะ มีหลายอย่างด้วย ของกินก็มี ของใช้ อ่า ใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ มี เขากวางด้วย ประจำสามวันเลยไหมคะร้านเนี้ย โอ้นี่ของแต่งบ้านนะคะ ของใช้
โอ้นี่ยิ่งเยอะเลยนะ
เสื้อผ้า อันนี้กระเป๋าค่ะ กระเป๋าร้านนี้ก็สวย
มาใหม่ค่ะ
กระเป๋ามาใหม่นะคะ นี่กระเป๋าน่ารักดีอะร้านนี้ เสื้อ กางเกงทำงานนะคะ ถุงเท้านะคะ เพื่อนๆคอกระเช้าก็มีนะคะ พวกผ้าถุง
ซื้อหลายตัวตัวนี้ลดอีกได้ไหม ตัวที่ที่ว่ามี
อันนี้เป็นมือสองนะคะ ซื้อกลับต่างจังหวัดได้นะคะ ฝากคุณยาย อันนี้เป็นชุดยาวๆค่ะ ที่นี่รับคนละครึ่งเยอะนะ ใช่
อันนี้เป็นผ้าสวย ลายกุชชี่ เหลือสอง
ปังกรอบนะคะ ขนมปังกรอบคุณหน่อยค่ะ มีทอฟฟี่เค้กด้วย อันนี้เป็นเค้กสวนดุสิตนะคะ
อันนี้ร้านนนท์เบเกอรี่เจ้าดังเมืองนนท์
อ่าน้องเขาเอามาหลากหลายนะคะร้านเนี้ย มาประจำไหมอ่ะ ประจำไหมคะ ประจำประจำอังคารพฤหัสศุกร์เลยนะคะ แวะมานะคะ ซื้อขนมพวกเบเกอรี่ได้นะคะ ทองม้วนสดค่ะร้านนี้อร่อยนะสวัสดีนะคะทองม้วนสดทองทองม้วนสดร้านนี้เขาจะอยู่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะที่เคยรีวิวไปแล้ว ค่ะก็วันอังคารพฤหัสศุกร์ก็จะอยู่ที่นี่นะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะไปอยู่ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ เป็นทองม้วนสดนะคะแป้งนุ่มแล้วก็อร่อยมากเลยเจ้านี้กินแล้ว ข้างๆเป็นผัดไทยยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากที่นี่เขาจะเป็นเจ้าประจำกันนะคะ มีผัดซีอิ๊วด้วยอ่ะ หอมจังเลย ย้อนมานี่นิดนึงค่ะร้านนี้น่ากินข้าวเหนียวหมู สวัสดีค่ะข้าวเหนียวหมูน่ากินนะคะ
ชิมก่อนได้นะคะ
อ่า พอเดินเริ่มลึกเข้ามาจะเป็นโซนของกินนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นผัดไทยสูตรโบราณร้านแม่กิ่งกระเทียมค่ะ รับออกงานนอกสถานที่ด้วย นี่เพื่อนๆยี่สิบบาทนะคะ
มีลาบน้ำตกจ้า
กล้วย
จ้า จ้า
ลาบน้ำตกนะคะ รับทำด้วยอันนี้เบอร์โทรนะคะเบอร์โทรไหมคะ ทำทั้งลาบน้ำตกอาหารอีสานทำด้วยไหมคะทำด้วยนะคะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
อยู่ประจำที่นี่นะคะ ขายประจำไหม
วันพฤหัสวันเดียว
วันพฤหัสวันอื่นไปไหนอะคะพี่
คลองสิบหก
ค่ะกมสิบ
ไป วันพุธไปคลองสิบหกพฤหัสมานี่วันอังคารบางนา
เออ
เสาร์อาทิตย์อยู่โรงพยาบาลเทพ
เวียนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอยากทานพวกอาหารอีสานพวกอะไรพวกนี้นะคะนี่เบอร์โทรนะคะแม่ค้าโทรสั่งได้
จ้าสั่ง จ้าสั่งได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะอ่าอ่าอ่านยังไงวะ ข้าวไก่ออสไตล์อ่ะเพื่อนๆลิศอ่านถูกนะเบอร์โทรเพื่อนๆดูนะกลับหัวนิดนึง น้องเขา น้องเขาน่าจะเสียบกับกับฝั่งแล้วเปล่า เป็นหรือว่าเป็นสไตล์ของเขาอ่ะขายดีมากเลยร้านเนี้ย ร้านป้ายกลับหัวนี่ขายดีมากเลยเพื่อนๆ อันนี้เป็นขนมหวาน เขาขายกล่องละแค่สี่สิบบาทเพื่อนๆขายดี ลูกชิ้นอ่ะ ค่ะ โห ไม้ใหญ่มาก ตรงนี้เป็น ย้อนกลับไปเป็นไอ้นี่นะคะป่าปลาทอดที่คนเยอะๆ กุยช่ายตลาดพลูนะคะร้านนี้ แหนมเนือง
ตลาดปูแป้งนุ่มๆเลยจ้า
อ่าแป้งนุ่มๆ
แป้งไม่หนาไม่แข็งนะจ๊ะ
น้ำจิ้มอร่อยอร่อยนะคะ
ค่ะ วันศุกร์นี้ไม่ได้มาค่ะ ไปโรงพยาบาลราช อ๋อ
ส่วนใหญ่ขายวันศุกร์ขายนะส่วนใหญ่
ปกติขายอังขายอังคารพฤหัสศุกร์เลยค่ะ
วันไหนไปราชวิถีคะพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้ลิจะเข้าราชวิถีพอดีเลย <laughs> เจอกันที่นั่นอีกนะ สวัสดีค่ะพี่ อันนี้เป็นร้านขนมนะคะขนมไทย มีขนมฝรั่งด้วยโดนัท ขนมไข่เพื่อนๆ ขนมถ้วย ขนมอันนี้อะไรนะขนม ขนมเปียกปูนนะใช่ ขนมเปียกปูนนะคะขนมชั้นไว้น่ากิน <laughs> สอดไส้พี่ประจำตลาดนี้ไหมอ่ะ ประจำอังคารพฤหัสศุกร์เลยนะคะเพื่อนๆเดินเข้ามาให้สุดนะคะจะเจอพี่เขานะคะมีข้าวโพดด้วย แล้วช่องวัดเจด ตรงนั้นเป็นร้านฝรั่งนะคะ ไส้กรอกนะคะ องุ่น องุ่นอันนี้เป็นผลไม้ กระเป๋าค่ะ สุดแล้ว สุดแล้วก็คือด้านหลังโรงพยาบาลนะคะ ขนมเปี๊ยะธนากรค่ะร้านนี้ สวัสดีค่ะ ขนมเปี๊ยะน่ากินนะคะร้านนี้ เป็นขนมเปี๊ยะแป้งสดค่ะ มีเบอร์ติดต่อนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะธนาธรนะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด สาม แปด สาม หก แปด ค่ะ
ซอยอ่ะ
อันนี้เป็นขนมบ้าบิน
ถนนไหมอ่ะ
ลุงเล็กขนมบ้าบินนะคะ
จ้า
เผือก มีน้ำด้วย อันนี้เป็นข้าวคลุกกะปิค่ะเพื่อนๆ แม่ดีข้าวคลุกกะปินะคะ อันนี้หมูแดดเดียวโคตรอร่อยนะคะ หมูแดดเดียวโคตรอร่อย
แวะชิมได้นะคะ
ร้านนี้ได้เคยถ่ายแล้ว สวัสดีนะคะ อร่อยนะคะร้านนี้ถั่วถั่วตัด ถั่วตัดกะหมี่นะคะเฮ้ยวันนี้มีผู้ช่วยด้วยอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มีผู้ช่วยด้วย ถั่วตัดอร่อยมากนะคะร้านนี้แล้วก็เป็นผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่แบบโบราณ อร่อยค่ะเพื่อนๆร้านเนี้ยผัดหมี่โบราณ ร้านน้ำพริกนะคะ ร้านน้ำพริกเจ้าเก่า น้ำพริกอร่อยผักเยอะ สวัสดีค่ะ ร้านนี้ที่เคยรีวิวแล้วนะคะ มีอาหารเช้าด้วย พวกไข่กระทะนะคะ แล้วก็น้ำพริกนี่ผักเยอะมาก มีผักให้เลือกเพียบเลย ไข่ชะอมนะคะ อันนี้ห่อหมกปลาทู น้ำพริกก็มี อยู่ข้างในนะคะ หลายอย่างอยู่นะคะ ร้านนี้เป็นอะไร ข้าวซอย ข้าวซอยไก่ ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ลาบกับห้าสิบหมูนี่สามสิบ หมกปลา สามสิบ
อาหารเหนือค่ะเพื่อนๆ นี่มีแคบหมูไส้อั่วนะคะ อันนี้เป็นขนมจีนนะคะ น้ำยา น้ำยาแกงไตปลา น้ำยาปู
ปูป่ากะทิ
น้ำยาป่า น้ำยากะทินะคะ เฮ้ย น้ำพริกน้ำยาก็มีอ่ะ น้ำพริกน้ำยาไม่ค่อยหาหากินไม่ค่อยเจอ ร้านนี้ ร้านนี้มาประจำไหมคะ อยู่ประจำไหม
มาทุกพฤหัสค่ะพี่
วันพฤหัสนะ วันอื่นไปไหนอะคะ มัน
หลายที่ค่ะพี่
ไปหลายที่นะ วนไปหลายที่นะ
ใช่ขายหลายที่ค่ะ
เผื่อเพื่อนๆอยากกินนะคะ นี่น่ากินมากเลย
ค่ะไปหลาย
ถ้าวันพฤหัสเจอกันที่ตลาดโรงพยาบาลเปาโลนะคะ
ค่ะ
ข้าวเกรียบปลาปัตตานีค่ะเพื่อนๆ เอ้ยข้าวเกรียบน่ากิน ไอเนี้ยอร่อยอ่ะ ข้าวเกรียบข้าวโพดอ่ะ
ชิมได้นะคะพี่ เกี่ยว
นี่ขนมหวานน่ากินอ่ะ ฝรั่งนะคะ กิมจู รับคนละครึ่งนะคะ เกือบทุกร้านเลยตรงนี้เพื่อนๆ อันนี้หมูยออุบลค่ะ เมื่อกี้เดินเลยไปแล้ว
แหนมเนื้อไหมคะ
มีแหนมเนืองด้วย ประมาณนี้นะคะ ตลาดนัดโรงพยาบาลเปาโลสะพานควายนะคะเดินมาจนสุดนะคะเพื่อนๆ ตรงโซนอ่าทางด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นพวก พวกเสื้อผ้านะคะ กระเป๋าของใช้ แต่ตรงนี้จะเป็นอาหารทั้งนั้นเลยนะคะ ยังมีล็อกสุดท้ายอะเพื่อนๆ เดินไปดูหน่อย อะไรเอ่ย ข้าวข้าวราดแกงค่ะ ตรงนี้เป็นข้าวราดแกงนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าประจำด้วยแหละ คนละครึ่งได้หมดเลยนะเพื่อนๆตรงเนี้ยร้านน้ำ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ตลาดเล็กๆแต่ของของกินของใช้ครบอยู่นะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตลาดนัดโรงพยาบาลเปาโลสะพานควายค่ะเพื่อนๆ